ค่ะเพื่อนๆวันนี้อาหารบ้านครัว Janpen พาเพื่อนๆทำต้มจืดอีกแล้วนะคะ อันนี้ต้มจืดไก่ใส่ฟักค่ะ ก็มีฟักลูกใหญ่เลยค่ะ ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรนอกจากเมนูซดน้ำร้อนๆเนาะค่ะ ก็เป็นเมนูที่ทานได้ทุกคนค่ะก็แกงจืดค่ะ ก็นำมาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะเพื่อนๆก็ เตรียมน้ำซุปเนาะก็ไก่อันนี้จะต้มไก่ก็จะเอาไก่มาต้มเป็นปีกไก่เอามาต้มให้เลือดเขาออกนิดนึงแล้วค่อยเอามาใส่น้ำซุปจริงค่ะ การใส่น้ำซุปก็อันนี้คือต้มน้ำทิ้งก่อนแล้วเนาะค่ะ ก็ไม่อยากให้น้ำซุปเขาดำมากค่ะ ก็ให้เลือดออกค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นน้ำซุปจริงค่ะ ก็เติมไก่ลงไปค่ะ น้ำเดือดก็เติมไก่ลงไป เคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือจะใส่พวกกุ้งแห้งพวก ปลาหมึกลงไปด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้เห็ดหอมก็จะเติมลงไปด้วย เห็ดหอม เติมเห็ดหอมลงไป เพิ่มความหอมค่ะ ก็เคี่ยว รวมกันเนาะ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงซุปผักค่ะเพื่อนๆ ผงซุปผักแล้วก็เกลือ อ่า แล้วก็ ซีอิ๊วขาวเนาะ ตินซอยซอสนิดหนึ่งค่ะ อันนี้จะไม่ทำเข้มมาก เพราะว่าเป็นรสแกงจืดค่ะ เมื่อเคี่ยวไก่ได้ พอสักระยะหนึ่งก็ใส่ฟักลงไปค่ะเพื่อนๆ ใส่ฟักลงไป ก็ ทำหม้อใหญ่อีกแล้วค่ะ วันนี้ แม่ครัวใจใหญ่ค่ะ ทำน้อยไม่เป็นค่ะ ทำไว้แจกเพื่อนบ้านค่ะ ใครมาก็ห่อให้ห่อกลับค่ะ ให้บังคับให้กินค่ะ ก็ทำหม้อใหญ่ค่ะ อันนี้ก็จะใส่เม็ดข้าวจี้ลงไป เหมือนกับเป็นการตุ๋นลงไปด้วยค่ะ ก็ ใส่ ปลาหมึกค่ะ อันนี้เป็นปลาหมึก ปลาหมึก มาฉีกให้เขาเป็นชิ้น แล้วก็อันนี้จะทำให้รสชาติซุปเรากลมกล่อมค่ะเพื่อนๆ การใส่ปลาหมึกใส่กุ้งแห้งลงไป อันนี้ได้ครูพักรักจำมาจากพี่คนนึงแล้วเขาทำมาแล้วมันก็รสชาติก็ดีเยี่ยมเลยค่ะ ก็เลยจะใส่มาตลอดเวลาทำแกงจืดพวกนี้เนาะค่ะ ก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ซดน้ำร้อนๆคล่องคอค่ะเพื่อนๆ แกงจืดไก่ค่ะ ต้มจืดไก่ใส่ฟักค่ะ ก็ เป็นเมนูทานได้ทุกคนค่ะ พยายามที่จะทำอาหารให้ทานได้ทุกคนเนาะ เราเป็นแม่ครัวบางทีเราก็คิดไม่ออกว่าอาหารที่เราทำจะทำยังไงให้ทุกคนสามารถทานได้เป็นกลางๆเนาะ ส่วนมาก Janpen ก็จะถนัดแนวอาหารอีสานค่ะ ก็อยู่แต่กับการใส่ปลาร้าเนาะ อันนี้ก็เลยเป็นกลางๆให้ทุกคนทาน ต้มจืดก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ทำอาหารหลากหลายค่ะเพื่อนๆจ้ะ ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ซดน้ำคล่องคอค่ะ แกงจืดต้มไก่ใส่ใส่ใส่ฟักเนาะค่ะ ก็ทานด้วยกันจ้า เป็น อร่อยค่ะ ซดน้ำร้อนๆเนาะจ้ะ ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้เพจอาหารบ้านๆครัว Janpen นะคะ ก็ยังต้องสู้ฟันฝ่าสะสมนาทีต่อไปนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ